สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Secretroom นะครับวันนี้ผมมีเรื่องเซ็กซี่เซ็กซี่มาฝากสาวๆของผมอีกเช่นเคยนะครับเป็นเรื่องที่อยากให้สาวๆได้เล่นกับอวัยวะบางส่วนของผู้ชายที่เวลาเล่นหรือเวลาไปสัมผัสหรือไปหยอกล้อแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดความสยิวมันใช้ในการปลุกอารมณ์ได้ใช้ในการกระชับความรักของคุณกับเขาได้แล้วก็ใช้ในการ เขาเรียกอะไรอะเล้าโลมก่อนเริ่มบทรักนะฮะในหัวข้อที่ว่านะฮะ ปลุกสยิวบนแผ่นหลังเป็นยังไงมาดูกันนะฮะผมจะบอกก่อนนะครับแผ่นหลังผู้ชายเนี่ยนะฮะ แผ่นหลังกว้างๆของผู้ชายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงหัวไหล่ลงไปหรือช่วงที่เป็น กระดูกที่เป็นเหมือนปีกนะฮะหรือเป็น กระดูกสันหลังก็ตามไล่ไปเลยเนี่ยจากข้างบนเนี่ยนะครับลงมาเลยถึงข้างล่างเนี่ยนะฮะ ถ้าสาวๆเนี่ยรู้จักวิธีการสัมผัสดีๆสัมผัสให้ถูกวิธีเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยเกิดความสยิวหรือตื่นเต้นหรือเร้าใจขึ้นมาได้นะฮะอ่ะก่อนอื่นท่าที่หนึ่งหรือจุดแรกที่ผมอยากให้สาวๆเนี่ยเข้าไปซุกซนไปเล่นกับเขานะครับถ้าสมมุติใครมีแฟนที่ชอบนอนตะแคงหันหลังให้เนี่ยนะฮะ วิธีการปลุกเขานะครับหรือวิธีการไปยั่วเย้าเขานะฮะผมอยากให้คุณค่อยๆกระเถิบตัวไปใกล้ๆก่อนนะฮะขั้นแรกสมมุติเขานอนตะแคงหันหลังให้คุณอยู่อย่างนี้นะฮะคุณเข้าไปถึงนะครับให้คุณเข้าไป ใกล้ๆเสร็จแล้วก็เหมือนเอาหน้าคุณเอาจมูกคุณเนี่ยไปซบอยู่บริเวณนี้ นะฮะตรงกลางระหว่างปีกสองข้างให้จมูกคุณเนี่ยอยู่ตรงกลางกระดูกสันหลังเขานะฮะเสร็จแล้วให้คุณทำจมูกอย่างเงี้ย นะฮะทำจมูกอย่างเงี้ยใส่ไปใส่มาใส่ไปใส่มานะฮะถ้าเขานอนเฉยๆหรือยังไม่เล่นด้วยอะไรนะฮะก็ค่อยๆเพิ่มไปค่อยๆเพิ่มสัมผัสไปค่อยๆแบบค่อยๆถูหน้าไล่ไปตามเนี่ยฮะตามแผ่นหลังเขาขึ้นมาตรงหลังต้นคอนะครับใช้จมูกนะฮะใช้จมูกซุกไซเนี่ยแล้วเวลาลมหายใจอุ่นๆของคุณเนี่ยมันเป่าไปลดไอ้ผิวสัมผัสเขาอะมันจะทำให้เกิดความสยิววาบหวิวนะครับหรือไม่ก็เป็นวิธีการที่แบบใช้มือไปด้วยก็ได้อย่างสมมติคุณเข้าไปตอนแรกอย่าเพิ่งใช้มือใช้จมูกถูๆไถๆถูๆไถๆตรงบริเวณกระดูกสันหลังข้างบนเนี่ยนะฮะถูถูถูไปเรื่อยๆนะฮะ พอเห็นเขาไม่ขัดขืนหรือเขาไม่ได้อื้ออะอะไรอย่างเงี้ยอีกมือหนึ่งคุณก็โอบไปกอดข้างหน้าโอบไปกอดข้างหน้าเขาเลยนะฮะแล้วก็ระหว่างที่จมูกคุณถูไถอยู่ตรงกลางกระดูกสันหลังกับตรงต้นคอข้างหลังตรงท้ายทอยเนี่ยนะฮะให้คุณลูบมือ ขึ้นไปด้วยลูบไล้ส่วนหน้า ในขณะที่จมูกของคุณยังถูไถอยู่นะฮะเป็นสองส่วนปฏิบัติพร้อมกันนะฮะจมูกก็ถูไถถูไถอยู่ที่แผ่นหลังเขานะฮะมือก็ลูบไล้ข้างหน้าที่ตรงชายโครงขึ้นมาตรงหน้าอกเขานะฮะลูบไปทั่วๆหน้าอกลูบเล่น จับเจ้าหัวนมเขาบิดไปด้วยก็ได้นะระหว่างนั้นผู้ชายต้องรู้แล้วว่าคุณมาบุกเขาแล้วคุณ มาเปิดพิธีแล้วเปิดพิธีกรรมที่จะต้องแบบว่าหันกลับมาหรือทำการบ้านหรืออะไรกันก็แล้วแต่นะฮะอันนี้เป็นวิธีแรกคือใช้จมูกไซส์แผ่นหลังตาม รอยแนวกระดูกสันหลังแล้วก็ตรงต้นคอหลังท้ายทอยนะฮะ ถัดมานะฮะหลังจากใช้จมูกแล้วผมอยากให้สาวๆเนี่ย พรมจูบผมใช้ว่าคำว่าพรมจูบเพราะถ้าจูบเนี่ยมันคือจูบทีเดียวแต่พรมจูบเนี่ยมัน คือการพรมจูบไปทั่วๆนะฮะ ใช้ริมฝีปากคุณเนี่ยนะฮะ เวลาจูบนะครับให้ทำอย่างนี้นะครับ เหมือนที่ผมสอนบ่อยๆอ่ะจูบให้มีน้ำลายออกมานิดนึงแล้วเวลามันไปโดนเนื้อเขาเนี่ยกับริมฝีปากนุ่มๆของคุณเนี่ยมันจะเกิดความสยิว นะฮะ จูบไปเลยตรงไหนก็ได้เนี่ยที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยจูบจูบจูบไล่ไล่ไล่พรมจูบนะฮะหลังจากที่เราเอาจมูกไถๆเสร็จแล้วอ่ะพรมจูบมันจะทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยเผลอๆแบบนอนๆอยู่แล้วหลังแอ่นเลยโอ้โห มันให้ความรู้สึกเสียวสยิวนะฮะยิ่งจุดตรงไหนผิวหนังที่มันอ่อนๆมันเซนซิทีฟเนี่ยมันจะเกิดความวาบหวิวแต่ไม่แนะนำไม่ทำกับผู้ชายที่บ้าจี้นะฮะ ถ้าสมมุติคุณจูบมาแถวๆเนี้ยเขาอาจจะจั๊กจี้ได้แต่ถ้าแฟนคุณไม่ใช่คนบ้าจี้เป็นคนที่ชอบถูกเล้าโลมอยู่แล้วเนี่ยคุณจูบมาแถวๆเนี้ยมันจะเกิดความสยิวเพราะมันจะเป็นเนื้ออ่อนๆนะฮะแถวเนี้ยถ้าคนไหนมีกล้ามก็จะเสียวคนไหนเป็นไขมันนุ่มๆก็จะเสียวเหมือนกันเพราะมันเป็นช่วงเนื้ออ่อนของผู้ชายนะฮะให้สาวๆลองจูบไล่ดูไล่อาจจะเริ่มจากตรงกลางก่อนแล้วก็ไล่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 มาข้างๆหรือว่าไล่มาตามแนวเส้นกระดูกสันหลังเลยก็ได้นะครับไล่ลงไปให้ถึงตรงบริเวณสะโพกเลยใช้จูบเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้คือจูบแบบจูบจวบๆอะจูบให้มีน้ำลายนิดนึงแต่อย่าเยอะเกินไปอย่าให้มันแฉะนะฮะอย่างนี้ให้ดูอีกที เนี่ยจูบให้มันเป็นเสียงจูบจูบไม่ต้องมีเสียงก็ได้นะฮะหรือจะมีเสียงก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะฮะอ่ะจมูกซ้ายปากจูบมือลูบไล้นะฮะทีนี้อีกจุดหนึ่งที่มันจะทำให้รู้สึกดีเหมือนกัน นอกจากจมูก กับจูบแล้วนะฮะสมมุติคุณอยู่ข้างหลังเขาถ้าคุณไม่ได้เริ่มจากจมูกคุณอาจจะเริ่มจากการใช้มือลูบไล้ ลูบที่แผ่นหลังนะฮะลูบไล้ที่แผ่นหลังเขาลูบเวลาลูบเนี่ยให้ลูบอย่างนี้ลูบไปตามเส้นปีกเขาเนี่ยลูบลงเนี่ย ลูบลงลูบขึ้นลูบลูบวนอะไรเงี้ยแล้วก็ลูบลงมาให้ถึงแบบเนี่ยถึงข้างสีข้างลำตัวลูบไปที่สะโพกต้นขาอะไรเงี้ยสมมุติเขานอนตะแคงอยู่แล้วคุณลูบตาม curve ก็ได้ลูบตาม curve เหมือนกันเหมือนเวลาผู้ชายเล้าโลมผู้หญิงเนี่ยถ้าสมมุติผู้หญิงนอนตะแคงอยู่แล้วโดนลูบตามสรีระเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกแบบวู้วู้วู้ขึ้นมานิดนิดนึงแล้วมันจะเกิดอารมณ์ว่าวิวเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีในการเริ่มต้นถ้าไม่ใช้จมูกหรือจูบนะอาจจะใช้วิธีการลูบก็ได้ลูบตามสรีระเขาอย่างเงี้ย หรือบางทีแค่ลูบมาตรงนี้มันก็เกิดอาการเหมือนแบบขนลุกนิดๆว่าวิวนิดๆแล้วมันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยเกิดอารมณ์ขึ้นมาได้ง่ายนะฮะอ่ะถัดไปนะฮะเวลาจะเล่นกับแผ่นหลังอีกอย่างหนึ่งคือการเกา <laughs> ไม่ใช่เกาเพราะคันนะฮะเกาเพราะให้เหมือนให้ความรู้สึกสยิวยิ่งถ้าสาวๆคนไหนมีเล็บนิดนึงนะแล้วเกาเหมือนแบบอย่างเงี้ยเกาให้เล็บมันอย่างเงี้ย ผิวๆอะไม่ใช่ไปข่วนนะเกาผิวๆเกาผิวๆอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเขานอนหันหลังอยู่เกาผิวๆหรือนอนหันหน้าก็ได้แล้วก็คุณโอบกอดเขาแล้วเอามือไปเกาที่หลัง นะฮะอันนี้ใช้ได้ทั้งตอนนอนหรือตอนสมมุติเราโอบกอดกันอยู่แล้วเราต้องการจะบิ้วอารมณ์ เริ่มเข้าบทเข้าพระเข้านางแล้วกอดกันจูบกันอยู่แล้วคุณอาจจะเกาหลังเขาอย่างเงี้ยเนี่ยเกาอย่างเงี้ยเกาเอาเล็บอะเกาเบาๆเกาเบาๆแต่ไม่ใช่เกาแบบคันอย่างนี้นะฮะมันจะไม่เสียวนะฮะเกาแบบเหมือนแบบเกาใช้เล็บขูดลงมาอย่างเงี้ยมันจะหรือขูดขึ้นอย่างเงี้ย มันจะเกิดความ เร้าใจนะฮะใส่เสื้อหรือไม่ใส่เสื้อก็ตามถ้าใส่เสื้อเนี่ยเวลาเล็บคุณเนี่ยมันข่วนไปตามผ้าเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกสัมผัสอีกแบบหนึ่งหรือล้วงเข้าไปในเสื้อเขาแล้วก็ใช้เล็บเนี่ยเกาข่วนเบาๆนะฮะมันก็จะให้ความสยิวว่าวิวอีกอย่างหนึ่งที่หลังผู้ชายนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะผู้ชายเนี่ยถ้าสมมุติ กำลังเล้าโลมหรือกำลังกอดจูบอยู่แล้วถ้าโดนเล็บของผู้หญิงเนี่ยข่วนหรือเกาเบาๆที่หลังเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เกิด ความตื่นเต้นมากขึ้นให้เกิดความต้องการความสู้มากขึ้นนะฮะลองเอาไปใช้ดูนะครับกับอีกอย่างหนึ่งระหว่างที่กำลังมีบทรักกันอยู่กำลังโลมรันกันอยู่ไม่ว่าในท่าผู้ชายอยู่บนหรือคุณอยู่บนหรืออะไรก็ตามแล้วอารมณ์กำลังพีคๆใกล้ถึงจุดสุดยอดเนี่ยแล้วคุณจิกหลังเขาอะนะฮะอย่างตัวผมเนี่ยถ้าสมมติกำลังมีอะไรอยู่แล้วใกล้จะถึงแล้วกำลังแบบโอ้โหมันเต็มที่อย่างเงี้ยแล้วถ้าโดนแบบฟึกหรือฟึดอย่างนี้หรือโดนจิกอย่างเงี้ยมันหรือโดนขยุ่มตรงหลังเนี่ยตรงเนี้ยตรงช่วงอย่างเงี้ยช่วงแถวเนี้ยนะฮะหรือกลางหลังอย่างเงี้ยโดนเล็บขยุ่มอย่างเงี้ย มันจะฟินฮะมันจะรู้สึก มันเสียวมันได้อารมณ์มากเลยมันให้ความรู้สึกที่มันแบบดิบๆหน่อยนึงแล้วมันรู้สึกแบบโอ้โหมันจะรู้สึกว่าโอ้โหผู้หญิงกำลังมีอารมณ์เต็มที่เหมือนควบคุมตัวเองไม่ไหวเลยต้องแบบจิกหลังต้องแบบจิกหลังบางคนจิกไปด้วยร้องครางไปด้วยบทขยี้ไปด้วยอะไรเงี้ยมันจะเพิ่มไอ้รสชาติการไปถึงจุดสุดยอดให้มันเร่าร้อนและให้มันเร้าใจขึ้นนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับอ่ะสุดท้ายอันนี้มาในสายแบบว่า S&M มีความซาดิสมาโซนิดนึงก็คือการแบบสมมติจิกไปด้วยแล้วก็มีตีด้วยมีตีมีแบบเพี้ยๆนิดนึงแถวแถวเนี้ยแถวตรงอย่างนี้ก็ได้แถวนี้ก็ได้นะฮะหรือตรงกลางหลังก็ได้แบบจิกหรือแบบตีให้จังหวะอย่างที่เขาทำแล้วเราอยากให้เขาเร่งจังหวะแล้วเราตีที่หลังเขานิดนึงเนี้ยมันก็จะทำให้พวกที่ชอบอะไรที่มันดิบๆหน่อยนึงอ่ะมันจะเกิด การกระตุ้นให้เกิดการกระทำที่มันแรงขึ้นหรือมันเร้าอารมณ์ขึ้นหรือมันจะเหมือนรู้ว่าถ้าโดนจิกหรือโดนตีแล้วมันจะเหมือนแบบเฮ้ยต้องไปอย่าหยุดอย่าหยุดต้องทำเร็วขึ้นต้องใส่อารมณ์ให้มากขึ้นหรืออะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เลยเอามาฝากกัน5เคล็ดลับในการสัมผัสแผ่นหลังผู้ชายหรือในการสร้างความสยิววาบหวิวให้ผู้ชายไม่ว่าจะเป็นการปลุกการเล้าโลมหรือระหว่างการมีบทรักนะครับสาวๆคนไหนนะฮะมีคำถามหรือสงสัยอะไรต่างๆหรืออยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะฮะผมมีคอร์สออนไลน์มา support มา ไว้สอนสาวๆหลายอย่างเลยนะฮะอย่างเช่นในเรื่องพวกนี้ในคอร์ส Bed Advance จะมีบอกว่าจริตบนเตียงแบบไหนไว้รับมือกับผู้ชายสายรุกเป็นยังไงสายลับเป็นยังไงหรือบทรักแฟนตาซีอย่างเงี้ยคุณต้องมี ความเป็นนางเสือนางแมวยังไงอะไรเงี้ยไปเรียนรู้ได้ในคอร์ส Bed Advance นะครับหรือถ้าใครอยากสนุกปรึกษาเพื่อนสาวด้วยกันตอนนี้ผมมีกลุ่มใน Facebook กลุ่มปิดเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มที่สนุกมากเลยเป็นกลุ่มที่รวบรวมสาวๆที่ติดตามผมมาตลอดและทุกคนก็มีความรู้ในเรื่องบนเตียงอันหลากหลายเนี่ยเข้าไปจอยกันได้ในกลุ่มที่ชื่อว่า Secretroom นะฮะถ้าใครดูผมอยู่เนี่ยจะมีลิงก์ใน Facebook อยู่ข้างบนนะฮะใน YouTube ลิงก์จะอยู่ข้างล่างลิงก์สั้นๆจะเป็นลิงก์ที่ทักไปใน LINE ส่วนตัวของผมส่วนลิงก์ยาวๆเนี่ยจะเป็นลิงก์ที่ขอเข้าร่วมกลุ่ม Secretroom นะฮะตอนนี้จะเก็บค่าสมัครคนละ200 บาทตลอดชีพนะฮะเข้าไปรับรองว่ามีความสุขสนุกสนานได้ปรึกษาเรื่องปัญหาเพศสัมพันธ์กันอย่าง happy นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้อย่าลืมนะฮะไปข่วนหลังไปเกาหลังไปลูบเขาเล่นหรือไปจูบหลังเขาเล่นคืนนี้นะฮะแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับสาวๆของผม วันนี้นะฮะผมมีข่าวดีมาบอกสาวๆของผมกันนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวจริงที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำงานใน Club Gig เนี่ยนะครับเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนที่เทรนเนอร์วิคครบรอบ1ขวบที่ทำงานมาใน Club Gig นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมีการจัด fan meet เป็นการพบปะกันสุดพิเศษของผมกับแฟนๆอย่างใกล้ชิดนะครับในงานนี้นะครับผมจะมีเซอร์ไพรส์มาฝากสาวๆของผมมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยทำในชีวิตมันจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำสิ่งนี้ให้ผู้หญิงที่ผมรักและผู้หญิงที่ผมรักในงานก็คือสาวๆของผมทุกคนนะครับวันที่ 19 กันยายนนะครับที่ Egg Room W District นะครับตรงใกล้ๆกับ BTS พระโขนงนะครับใครที่ไม่ขับรถมาสามารถลงสถานีพระโขนงแล้วเดินมาถึงตัวฮอลล์ได้นะครับที่จะได้มาร่วมงานในวันนั้นนะฮะผมจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับ1คือบัตร My VIP นะฮะอันนี้นะฮะสาวๆจะได้สิทธิพิเศษมากมายเลยจะได้กอดผมได้ซบไหล่ผมได้ถ่ายรูปคู่กับผมนะฮะได้เสื้อสกรีนลายพิเศษที่ผมเป็นคนคิดแบบเองแล้วก็ ที่พิเศษสุดๆเลยสาวๆจะได้เข้าไปในห้องเป็นกลุ่มเพื่อพบปะกับผมก่อนเริ่มงานเป็นเวลา 20 นาทีนะครับอยากให้สาวๆที่รักกันจริงๆผมรักแล้วคุณก็รักผมเนี่ยมาในงานในวันนั้นนะฮะบัตรที่2คือ My Darling My Darling นี้จะได้ถ่ายรูปหมู่กับผมได้เสื้อที่ผมบอกว่าสุดพิเศษอันนี้แน่นอนนะฮะแล้วก็ได้โปสการ์ดพร้อมลายเซ็นนะฮะบัตรแบบที่3คือ My Baby My Baby จะได้ถ่ายรูปหมู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ได้โปสการ์ดพร้อมลายเซ็นแต่ทุกๆบัตรทั้ง3แบบจะได้มีสิทธิ์ลุ้นเล่นเกมกับผมบนเวทีเป็นเกมที่เราจะได้สนุกร่วมกันและจะบอกเลยว่าของรางวัลนั้นน่ะเด็ดแล้วก็เซ็กซี่มากๆแล้วตอนท้ายของงานนะครับผมจะมีประมูลของที่สาวๆทุกคนอยากได้เป็นของที่เกี่ยวกับตัวผมเนี่ยนะฮะตอนนี้บัตรเปิดให้จองแล้วนะครับติดต่อ LINE แอดผมมาได้เลยนะฮะ @เทรนเนอร์วิค นะครับหรือที่เห็นขึ้นลิงก์อยู่นี่เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้จองบัตรอย่าตัดสินใจนานนะครับตอนนี้บัตร VIP มีจำนวนจำกัดนะครับอยากใกล้ชิดกับผมอยากเจอผมอยากร่วมสนุกกันอยากเป็นสาวๆของผมตัวจริงต้องมาในงานแฟนมีตเทรนเนอร์วิคนะครับแล้วเจอกันครับ